เขาหลงก็มีแต่ว่าผู้ใดขันยางขามนี่
โอ้
บ่มันสิลงเฟซอยู่บัดนี้ถือให้มันเบิ่งแหน่
หลงหลงบ้านเลยวัน
เฮ็ดตัวนั้นน่ะเฮ็ดอีหยังอะน่ะ
เอาถือถือ
ใส่ให้เบิ่งแหน่เด้อพ่อใหญ่
ถือลงบัดนี้ว่าเป็นยา
เฮ็ดปวกตาบติเฮ็ดละโงกติเฮ็ดไตเวียเฮ็ดท่า
เฮ็ดเฮ็ดหยังล่ะ
เอาถือขึ้นสูงๆให้ให้เห็นอ้นต้นนั้นอันนะ
ใส่เบิ่งหน่วยมันนี่ติ
อืม
มาถ่ายเบิ่งแหน่
เออถือขึ้นถ่ายเราน้ำแหม ถ่ายเราน้ำเออ
เฮ็ดขำงัวก็ขำงัวตัวนี้
เนี่ยใครหำงัว
นี่เขาเอิ้นว่าของงปวดของงัวเขาเอิ้น
อืมเป็นยาสมุนไพรวานเสีย ยาพื้นบ้าน
โอ้
ยาป่าเขาพอมั้ง
เอาไปให้เขาเขาว่าอยากได้บ่ฮู้ว่าเขาสิไปเฮ็ดหยัง
อืม
มีเนื้อปาดว่ามีมีอยู่
อันน่ะมีดเอามีดให้กระต่ายแล้วเนี่ย เอามีดให้กระต่ายน่ะมีดข่อยก็มี แค่แค่เขาหลง คนไทยเขาเอิ้นอีกต้นนี้หยังปาดเอาบ่คือเอาหากมันนำ
เอิ้นบ่ปาเรากินก็ได้ดอก
เออเอามีดปาดให้แล้วเนี่ย
คันเขาอยากได้เขา
ได้ขาดแล้วมัน
ขาดบ่แพงดอก
คันว่าเขาเอาหากไปเขาเอาหาก
โอ
มาเอาหาก้ก็มี มีปรุงไหมคันห้ามเป็นยาอย่างนี้
อืมเป็นยาดีเพิ่นว่าเป็นยาดีติไง
อืม
เขาว่าจะไปเฮ็ดหยังดอก
ให้เบิ่งแหน่
เป็นยาดีว่าเลย
อืม เครือเขาหลงเป็นจังซี่เนาะ
อืม
ว่าแต่เคยรู้จัก แต่ข้างในมีหน่วยหนึ่งอยู่ได้เห็นมันหน่วยหล่นๆอยู่
นี่ อืม
สงสัยเขาเจ้ามาหาไปคือกันเด้เนาะโอ้
เออ
ให้เบิ่งใบคักๆแหน่เบิ่ง
อืม
โอ้
เอาหน่วยมันทำมัน
เอาหามันเอาหน่อยนั่นไปเบิ่งให้เขาเบิ่ง
อืม
นั่นนั่นนั่นถือไปใส่ตาอยู่ความเด่น
ติ
อันเป็นยาคือกันติน
จักแล้ว บ่รู้สาเหตุเขาแต่ว่าเขา
โอ้เขาเจ้าให้ว่าเอา
เออเพิ่นบอกให้มาว่าเป็นยา
เออเออ
โอ
เออยาสมุนไพร
้
แต่ว่ายาอิหยังก็บ่รู้
เอาไปเฮ็ดแก้โรคเออ
โอ้
แต่ว่ามันหยังก็บ่รู้วันเถอะ
เออ
โอ้เกิดมาเขาแต่เคยเห็นได้นี่พ่อใหญ่
นี่เดียวนึงเอาไปบ่ล่ะ
ไทยอีกเนี่ย เขาแต่เคยเห็นมานี่แหมโอ
นี่เดี้ยวนึงแม่ไป
เออตัวนั้นก็เห็นแล้วนั่น
อืมหลายต้นละเนาะ
อยู่ปะ
ป่าใหญ่ป่าอุดมสมบูรณ์มันเลยมีเนาะ
อืม
โอ้สำเร็จแล้วพญานาคขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ
ไปหาไปเที่ยวทางเห็ดมันเห็ดหน่อยออกมันอยู่ทางไป
อืมเคยมาจังหวัดเคยมาเที่ยแรกเด้นี่
อืม
ป้านี่
นั่นละ